ตอบผิดโดนนักเตะคนนี้เป็นใครครับเลือกหมายเลข
ครับผมเอา สอง คือเล่นยูเวนตุสนักเตะคนนี้ดังป่ะคริสเตียโนโรนัลโด
ผิดครับ
โด
หมายเลขไหนต่อครับหมายเลขไหนต่อ
เดี๋ยว 1-1ก่อนไปยูเวนตุส หนึ่ง เล่นในอิตาลี ใครมาเล่นในอิตาลียูเวนตุสเยอะนะเยอะ
เคยเล่นให้ยูเวนตุส
เคยเล่นอยู่เล่นในอิตาลีเล่นทีมชาติอิตาลีใช่ป่ะ
ไม่ตอนนี้เล่นในอิตาลี
อ๋อเล่นในอิตาลี โหเยอะก็เยอะอยู่ดีอะ ถ้าจะเอาข้อถัดไปคุณสมบัติถัดไป
โดน
อะ อดิศักดิ์ไกรสอน
ผิด
ว้าย
ไม่ดี
โอ้โห
เบอร์หนึ่งสองไปแล้ว
สามอะ
สาม
สาม เล่นกับพิโดและเมสซี่ เชี่ยวะตอนนี้ใครเล่นอยู่อิตาลีวะ เปาโลดิบาล่า
ถูกครับไว ไวเลยถูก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 
เด้ออะไรเดี๋ยว
ถูกถูก
ถูก
ถูกไง
ถูกจะปล่อยทำไมเนี่ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ว้าย ว้าย